ไม่ใส่เกราะไล่ตีเลยเหรอโอเครู้แหละอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอู้อู้อู้ใจเย็นนาย เอาเอาหนีหนีเอายังไงเฮ้ย มันจะไปฆ่าเพื่อนผม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมโอ้โหกลับมาอีกแล้วนะครับกับ minecraft skywars the hive นะครับหลังจากที่หายไปนานผมจำไม่ได้แล้วว่า อี พี นี้ อี พี ที่เท่าไหร่เฮีย เออหายไปโคตรนานเลยครับทุกคนมัวแต่แบบไปติดอยู่กับไอ เอออะไรวะ ไอ้ new อะไรสักอย่าง New Arcade อะที่มันอัปเดตมาใหม่มัวแต่ไปติดตรงนั้นนะครับไม่ได้เล่น Skywars มานานแสนนาน เวอร์ไปนะครับเวอร์ไปที่จริงนะครับช่วงที่ไฮอาเขตมาผมก็เล่นอยู่แหละ Skywars แต่เล่นไม่มากไงไปเล่นแบบพวกไฮอาเขตมากกว่านะครับผมพวก Capture Flag อะไรเงี้ย Capture Flag แล้วก็กาวอเออเหมือนเหมือนที่เคยทำไปในคลิป คลิปก่อนๆอ่ะเออนั่นแหละของพวกนั้นแหละผมก็ไปเล่นอยู่บ่อยมากกว่า Skywars หรือไม่ก็ เออไอพวกเบสวอลนะครับผม เออเบสวอลยังไงวะ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับยังไม่ได้วอร์มเช่นเคย นะครับผมอันหนึ่ง แบบเอออยากเล่นแบบฝีมือสดๆให้ดูเลยไงว่าแบบถ้าไม่วอร์มผมจะฝีมือยังไงนะครับผม เฮ้ยเฮ้ยมีตัวจะมาวะ จะมางั้นกูไปมึงจะมางั้นกูไปอ่ะ เฮีย ตาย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 เฮียตายตายเฮ้ยเปิดกล่องไม่แคร์เลยอ่ะนายเปิดกล่องไม่แคร์เราเลยเหรอ โอ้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 เปิดกล่องไม่แคร์เราเลยเหรอ เชี่ยมันหนีมันหนี กูเปิดกล่องด้วยไอ้เหี้ย ด้านหลังด้านหลังไอ้เหี้ยกดคีย์บอร์ดไม่ค่อยโดน คีย์บอร์ดอันใหญ่เกินนะครับผมกดเลยกดไม่ค่อยโดน แตก โอ้ยเกือบแตกเกือบแตกไอ้เหี้ยเอาตกใจหมดมันอยู่ฝั่งนู้น เมื่อกี้เหี้ยอะไรเนี่ยโอเคไปไปไปโอ้ยเหี้ยไม่ใส่เกราะไล่ตีเลยเหรอโอเครู้แหละอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอู้อู้อู้ใจเย็นนาย เกือบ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  ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกี่ตัวเนี่ยไอ้สัตว์ทีละตัวดิเฮ้ย เอ้าโปปะเนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่โปไม่ใช่โป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยแม่งเอานิโม่มาน็อกกูไอ้สัตว์เดี๋ยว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  ต้องดักดักก่อนวิ่งดักวิ่งดัก วิ่งดักหน้าดักหลังเอาวิ่งดักหน้าดักหลังเอานิโม่มาเลยไอ้สัตว์ยึดยึดยึดของยึดของเดี๋ยวไปหาตัวสุดท้ายก่อน เอานิโม่มาไป นึงจัดของก่อนโอเคไปไป เอ้ากูวางมั่วอะไรเหี้ย ไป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  เอายังไงอะยืนนิ่งทำไมอะนาย อุ้ยกูกูกดกด control โดนแล้วนะรอบนี้กด control โดนแล้ว เอ้าเอ้าเออแตกไอ้เหี้ย กูอยากใช้นิโม่ว่ะเดี๋ยวขอสลับผมให้ใช้นิโม่ได้ก่อน โอเคไป ตัวสุดท้ายอยู่ไหนวะ จะมาหนึ่งเอาเข็มสิมาโอเค เออเอาธนูก่อน ธนูธนูไป เอออาจจะเล่นเออเออนะครับคีย์บอร์ดใหม่มันไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ นี่ก็ไม่ใหม่หรอกอยู่ในค้างในสต็อกมายี่สิบกว่าปีแล้วแค่ไม่ได้เอามาใช้ โอ้โหนานไปไหมยี่สิบกว่าปีเนี่ย เฮ้ยเขาเล่นกายกรรมอะไรกันวะนะไอ้แค่ ปะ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  ยิงยิงหัว แตกตกแตกตก ตายตายตายสถานเดียวอะจังหวะนี้ปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บเอ้ย ปั๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บแตกแตกไอ้เหี้ยแตกโอ้เจ็ดคิวอ่ะ ตึงเกิน มา squad ทีนี้ squad นะครับทุกคนเล่นสี่คน โอเคอยากโดนแย่งของอีกแล้วเล่นสี่คนเนี่ย ต้องรีบต้องรีบขุดไอ้เหี้ยมันมันแย่งกูแล้วเอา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 ไอ้เหี้ยมันแย่งของกูไปไอ้เวนไอ้เหี้ย แม่งกล่องมันก็แย่งว่ะนึกว่ามันจะแย่งแค่เพชร ว้าบ โอเค ของก็ใช้ได้นะ อยากได้ดาบว่ะ น่าจะต้องไปหาเกาะข้างๆนะทุกคนถ้าเราไปกลางสภาพอย่างนี้คือ ไม่รอดนะพูดเลยไม่รอดเราต้อง ต้องไปเอ่อฟาร์มเกาะข้างๆก่อนนะครับผม <coughs> เสียงมันเป็นที่อะไรเนี่ย โอ้ยระดับเทพมาแล้ว โอเคน่าจะไม่ต้องไปฟาร์มเกาะข้างๆแล้วมั้ง มั้งนะ เออไปดีกว่าไอ้แค่รีบ เอาของตรงกลางก็ได้ ปุ๊บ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  ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเอาธนูบอลมาเอาไอ้เหี้ยคิงไม่ติด โอเค ของมาโอเค ของใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ ได้อยู่ไหมไม่ได้ไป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 เอาคลิกคลิกไม่ติดอีกแล้ว คีย์บอร์ดมันแบบมันน้ำหนักมันเยอะครับทุกคนถ้าเราจะเออกดมันมันต้องใช้น้ำหนักเยอะมาก เลยยากอุ้ยเชี่ยมีตัวมา มีตัวมาอุ้ยเจ็บใช้ดาบใช้ดาบไฟ <laughs> เธอเธอทีเมื่อกี้คำหยาบนิดหน่อยนะครับทุกคนไม่ได้เลยเชี่ย โอเคโอ้โหเกาะเกาะเต็มเกาะเต็มจังหวะนี้เกาะเต็มครับทุกคน โอเค โอเคไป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 เราต้องไปฆ่าเพื่อนมันก่อนเดี๋ยวเพื่อนมันมาอีกนะครับ ตาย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 ไอสัตว์ตายตาย ไปไหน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  ปุ๊บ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  ปุ๊บโอเคไป เฮ้ยเพื่อนนั่นไงมันมาอีกตัวไงเหี้ยทีมเหลือง โอ้ยสองตัวเลยนาย สองตัวเลยเหรอ สองตัวเลยเหรอไอ้เหี้ย เอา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 ไอ้เหี้ยรอดได้ไงวะจบแล้ว เอาเฮ้ย วิ่งไม่ติดครับทุกคนมันต้องใช้น้ำหนักเยอะจริงนะคีย์บอร์ดใหม่ที่ผมใช้นะไอ้เหี้ย ตายตายตายเรียบร้อยกลายเป็นฝุ่นไปซะ เอาเอาหนีหนีเอายังไงเฮ้ยมันจะไปฆ่าเพื่อนผม ต้องไปฆ่ามันก่อน โอ้ยเฮียหนีมันเลยเอา <laughs> หนีมันเลยเฮียตกตกไปแล้วอ่ะ เดี๋ยวต้องไปฆ่าไอ้เหลืองอีกตัวนึงก่อนนะครับทุกคนเมื่อกี้มันหนีผมไป ที่กูต้องใช้แรงมหาศาลในการกดคีย์บอร์ดตัวนี้เหรอวะ มา เฮ้ยมันมาแล้วเฮ้ยไม่ใช่มันจะทำกับดักหาอะไรหรือเปล่าวะเฮีย กูเดาไม่ผิดจริงๆด้วยเฮียกูเดาไม่ผิดกูเดาไม่ผิดกูไม่เคยเดาอะไรผิดแม่งทำกับดักกับดักเหรอกับดักเดี๋ยวเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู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 ก่อน ชัดเจนเลยนายเฮียกับดักแมนนี่ว่า รอดกับดักปุ๊บปักดีปั๊บ เฮ้ย นั่นไงกูว่าอีกแล้วไอ้เหี้ยเฮ้ยอันนี้ผมไม่เห็นนะเนี่ยผมรอดได้ไงวะ โอ้โหนี่มัน หนึ่งพันไอคิวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนหนึ่งพันไอคิว หนึ่งพันไอคิวไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ตายตายตายเออไอสัตว์รังแกเพื่อนกู แตกไอ้เหี้ยไม่แตก ตาย ตายตายสัตว์ตาย ตกตกกูใช้กอดทุบใช้กอดทุบแตกเรียบร้อยใช้กอดทุบอะครับ เอาแล้วยังเหลือตัวตัวอีกตัวอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย เออหนึ่งเอากอก่อน เอ้า ไม่มีเข็มทิศว่ะต้องไปเอาตรงกลางแน่นอนเลยเอ้ยเจอแล้วอะไม่ต้องเอาเข็มทิศแล้วจังหวะนี้สองตัวเลยเหรอ เกินไปหรือเปล่าไอ้นะข้างใน เอาเฮ้ยสโนว์บอลเออ แตกแตกแตกตาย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 ครับ เอาเอาเอายังไง เอายังไงเอาปลารัวๆปลาด้วยอ้าวไอ้เหี้ยจบซะแล้ว กำลังจะแบบเออสโนว์บอลคัดแต่แม่งก็ตกตายหาซะก่อนเฮ้ยเพื่อนยอดด้วย